สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นนะครับ เหมือนเคยอยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานนะครับ วันนี้มีช่วงพิเศษครับ เข้าสู่ช่วงของ Wealth Fitness กับ Phillip Capital นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันว่า New Normal กับการลงทุนจากนี้ไปคำนี้แหละครับ มันเป็นบาร์หรือเป็นบรรทัดฐานใหม่ เพราะฉะนั้นจะมีเครื่องมืออะไรมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้สามารถช่วยตัดสินใจในการที่จะบริหารจัดการเงินส่วนบุคคลในช่วงนี้ ซึ่งวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากทางแขกรับเชิญของเรานะครับคุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุลครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายที่ปรึกษาบริหารเงินลงทุนของบมจ.หลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหปีนี้ครับนะฮะคุณสานุพงศ์ครับเรากระทบมันค่อนข้างมากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกนะฮะเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องของภัยธรรมชาติมาเจอโควิด
ครับ ใช่ครับ
-19 อีกนะครับ
ก็เรียกได้ว่าเราผ่านวิกฤตมาอีกรอบหนึ่งนะครับจากปี
ครับ
2008 เนี่ยก็มาเจอปี 2020 เนี่ยที่เป็นวิกฤตอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยไม่แพ้กับตอนนั้นเลยนะครับตลาดหุ้นก็ลงกันเละเทะเลยนะครับ
ฮะ อืม อืม ครับ มองว่าเป็น Depression เลยไหมฮะหรือเป็นแค่ Recession เฉยๆ
ครับ ผมว่ามันเป็น event driven มากกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาแล้วทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงักนะครับซึ่งตัวนี้มันทำให้ระบบมันหยุด
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันผ่านไปแล้วเนี่ยอันนี้ผมว่าระบบมันก็จะเริ่มกลับมาทำงานได้อีกรอบนึงเพียงแต่ว่ามันทิ้งความเสียหายไว้มากแค่ไหนเท่านั้นเอง
อา ครับผม
นะครับอันนี้เราต้องประเมินหลังจากที่จบวิกฤตแล้วอีกทีหนึ่งว่ามันทำความเสียหายเนี่ยลงไปในเศรษฐกิจระยะยาวมากน้อยแค่ไหนลงไปในพื้นฐานมากน้อยแค่ไหนซึ่ง
อา อืม ครับ
ถ้ามาดูกันจริงๆเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าหนึ่งคือตัวเลขของผู้เสียชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดที่แบบโอ้ทำให้แบบเสียชีวิตขนาด
อืม
Spanish flu แต่ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ระบบแรงงานเนี่ยเสียไปนะครับก็ยังไว้ใจได้แต่ว่าถ้าลากยาวต่อไปอันนี้ก็ไม่แน่นะครับ
อืม ครับ อา ครับผมคือยังหวังว่ามีบางอุตสาหกรรมที่สามารถ jump start แล้วมันติดกลับมาได้ค่อนข้างเร็ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะแต่แน่นอนต้องมีบางอุตสาหกรรมที่เจ็บยาวกว่านี้แหละ
ใช่ครับ
นะครับก็รอดูในส่วนปัจจัยพื้นฐานซึ่งจะกระทบหมดทั้งโลกไม่ได้กระทบแค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง
ครับ ครับ อืม ถูกต้องครับ
นะฮะ
จริงๆเรามีเรื่องของไอ้ตัว private fund นะครับกองทุนส่วนบุคคลเนี่ยคือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนเนี่ยตัดสินใจไม่ค่อยถูกนะครับว่าจะทำยังไงกับพอร์ตของตัวเองดี
ครับ อืม อา ใช่ครับ
ลงมาขนาดนี้แล้วไม่กล้าตัดสินใจอันนี้เราสามารถเข้าไปช่วยตรงนั้นได้ในการจัดการเรื่องการบริหารความเสี่ยง
อืม ครับ
นะครับอาจจะไม่ได้ทำให้ไม่ขาดทุนนะครับแต่เราสามารถทำให้ควบคุมความเสี่ยงได้ดีขึ้นนะครับยังสามารถที่จะอยู่ในเป้าหมายของตัวเองได้นะครับเพราะบางทีเนี่ยการขาดทุนเยอะๆเนี่ยมันทำให้การจะไปถึงเป้าหมายในอนาคตเนี่ยมันยาก
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวนะครับจากความเสี่ยงแล้วยังมีโอกาสที่จะไปถึงเป้าหมายในอนาคตได้ในระยะยาวเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับเราเข้ามาจัดการตรงนี้ได้ใน
อา ครับผม อา
ในมุมของกองทุนส่วนบุคคลนะครับ
มาดูรายละเอียดให้มาจับจังหวะให้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิด5เดือนที่ผ่านมา track back ไปเนี่ยถ้าท่านไม่กระจายเนี่ยมีหายครึ่งนะ
ใช่ครับ
ต่อให้ท่านกระจายแต่กระจายไม่ดีและกระจายไม่เพียงพอเหมือนกองทุนหายสัก
ครับ
30-40% นี้ได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าผ่านกองทุนผ่านผู้จัดการกองทุนผ่านนักวิเคราะห์ซึ่งเราเตรียมไว้ให้เนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เจ็บก็เจ็บไม่มากขนาดนั้นไหม
ก็เจ็บน้อยกว่าตลาดต้องบอกว่าเจ็บเจ็บเหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ็บน้อยกว่าการไปจัดพอร์ตโดยที่ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความเข้าใจในการจัดกระจายแบบกระจายมั่วๆนะครับเรากระจายอย่างมีหลักการเอาตัวเลขเนี่ยมาในการกระจายเหมือนกันแล้ว
อ่า อ่า ครับ อ่า ครับ รายละเอียดเป็นไงฮะความยืดหยุ่นในการกระจายของ
ครับ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนด้วยเรามีกองทุนส่วนบุคคลเนี่ยเราแบ่งเป็น3พอร์ตหลักๆ 3โมเดลหลักๆด้วยกันนะครับความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงกลางความเสี่ยงสูง
อ่า ครับ กลางความเสี่ยงสูง
นะครับซึ่งทั้ง3ความเสี่ยงเนี่ยมันบริหารไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับความเสี่ยงสูงเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นไปที่ผลตอบแทนมากกว่านะครับแต่ความเสี่ยงต่ำเนี่ยเราก็จะเน้น
ผลตอบแทนสูงหน่อย
protect เรื่องของ capital เรื่องของเงินต้นเนี่ยเยอะหน่อยนะครับขาดทุนก็ต้องขาดทุนไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเป็นพวกความเสี่ยงสูงเนี่ยขาดทุนได้ระดับหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยยอมรับได้นะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะบริหารตรงนี้ได้นะครับ
เงินต้นครับ ครับ อืม อา ขึ้นอยู่กับท่านแหละ
ใช่ใช่
สามารถเดินเข้ามาที่ Phillip แล้วบอกว่าความเสี่ยงรับได้ขนาดไหน
ครับ ครับ
หรือให้เราช่วยประเมินก็ได้ไหมว่าท่านน่ะรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน
มีที่ปรึกษาทางการเงินคอยประเมินให้ก่อนนะครับว่าอยากได้เป้าหมายประมาณนี้จะต้องรับความเสี่ยงได้ประมาณไหนนะครับทำแบบทดสอบความเสี่ยงนะครับเพื่อให้ได้
อืม อา ครับ อืม ครับผม อา
SUS score ออกมาแล้วมาดูว่ารับความเสี่ยงได้จริงไหมนะครับหลักๆเลยที่การลงทุนแล้วไม่ค่อยสำเร็จก็คือเราเลือกความเสี่ยงไม่ได้ตรงกับเรา
อืม อา
นะครับ คือพอเจอความเสี่ยงที่มันมากเกินกว่าที่เราจะรับได้เราก็จะขายมันออก
ครับ อา
นะครับแทนที่จะอยู่กับมันสักพักหนึ่งแล้วเมื่อตลาดมันดีขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันก็จะกลับสู่สภาพเดิมของมันเองนะครับเรามาทำให้เน้นว่าการจัดพอร์ตของเราเนี่ยถูกต้องนะครับเครื่องมือกองทุนที่เราไปลงทุนนะครับซึ่งตัว
อืม อืม ครับ
private fund เนี่ยก็จะเป็นลงทุนแบบเป็นผ่านกองทุนอีกทีนึงเนี่ยไอตัวกองทุนที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นกองทุนที่ถูกต้องเวลากลับมาเนี่ยมันกลับมาได้ของมันเองนะครับอันนั้นน่ะ
อา อา
เป็นเรื่องสำคัญมากกว่านะครับเราต้องเน้นย้ำว่าตอนลงก็ลงเหมือนกันแต่ตอนขึ้นเนี่ยเราต้องมีเราขึ้นด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ต้องมีวินัยนะ
ใช่ครับ
อย่าไป panic ตระหนกจนเกินไปเข้าไม่ทันก็เสียโอกาส opportunity cost อีก
ใช่ครับ อา ครับ ครับ ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับยังมีความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองไปย้อนไปอดีตนิดนึงว่าเราจัดการเรื่องความเสี่ยงยังไงเนี่ยต้องบอกว่าตอนขาลงเราลดความเสี่ยงลงนะครับเราปรับพอร์ตในเชิงของขายสินทรัพย์เสี่ยงออกนะครับแล้วตอนที่ลงมานะครับเรามอง
ครับ อืม อา
indicator บางตัวอย่างคราวที่แล้วเนี่ยเรามองว่าถ้ามีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นเนี่ยอันนั้นน่าจะเป็นจุด
ครับ
bottom แล้ว
อา
เราก็กลับเข้าไปซื้อตอนช่วงที่เป็นขาขึ้นค่อยๆทยอยซื้อไปเรื่อยๆเพิ่มปรับพอร์ตไปเรื่อยๆนะครับก็บริหารความเสี่ยงในขาลงมากหน่อยในช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับ ผู้กองนั่นเองฮะที่มาช่วยเราให้พ้นน้ำ1,000คราวที่แล้ว
ครับใช่ครับ ครับ
นะครับจากนี้ไปนะครับเราเคยคุยกันเมื่อประมาณสักเกือบเดือนที่แล้วเนี่ยในเรื่องของภาวะการแกว่งตัวมีแน่นอน
ครับครับ
นะฮะในส่วนของความคลี่คลายในเรื่องของตัวเลขเกิดขึ้นไปแล้ว
ครับ
นะครับเป็น sideway up ไป
ครับ
นะครับยังมองว่ามีโอกาส sideway up ครึ่งปีหลังจากนี้ไปเรื่อยๆไหมฮะ
ก็ยังมีโอกาสนะครับเพราะว่าสถานการณ์เริ่มดูดีขึ้นพอเริ่มดูดีขึ้นเนี่ยการลงทุนก็ทุกคนเริ่มกลับมาคิดถึงพื้นฐานมากขึ้นคิดถึงอนาคตมากขึ้นไม่ได้ panic เหมือนแต่ก่อนแล้ว
ครับ อา ครับ อา อืม
นะครับเริ่มมีเหตุผลมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมองหา
ครับ
asset ที่น่าจะมีพื้นฐานดีอยู่นะครับได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้น้อยหน่อยนะครับหรือว่า
อา ครับ
asset ที่สามารถที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาเร็วหลังจากนี้ได้
อา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยasset พวกนี้เนี่ยที่เรา capture อยู่นะครับกองทุนไหนที่มีธีมประมาณนี้เนี่ยเราก็จะเข้าไปลงทุนนะครับแล้วก็ปรับพอร์ตมาแล้วนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยเราก็
ครับ อา ครับ
ลงทุนตามที่เราลงทุนอยู่นะครับพอเกิดอีเวนต์นี้ขึ้นเราก็มองไปในอนาคตว่าจะปรับพอร์ตยังไงนั้นเพราะฉะนั้นตัวที่เราจะลงทุนเนี่ยต้องเป็นกองทุนที่พื้นฐานดีนะครับราคาตอนนี้ถูกแน่ๆนะครับเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เก็บของดีราคาถูกนะครับ
ครับ อืม อา ครับ ใช่ อา เราเคยคุยเรื่อง Mega Trend
ครับ
นะฮะกับคุณสานุพงษ์และทีมงานค่อนข้างบ่อย
ครับ
ยังยาวไหม Pharmaceutical Innovation อะไรเกี่ยวข้องอะไรเงี้ย
ครับตอนนี้เนี่ยเราปรับเข้าพวกนี้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเราเห็นเรื่องของโควิด
อา
-19 เนี่ย
ครับ
มันทำให้เกิดการ Digital Disruption เนี่ยเยอะขึ้น
ครับใช่ครับ
นะครับมันกระตุ้นให้การเติบโตของกลุ่มนี้เร็วขึ้น
อืม ครับ
แทนที่จะรอ5ปี10ปีไม่ใช่แล้วมันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เลยใช่ครับ
อืม เกิดขึ้นแล้วเลยอาครับผมเนี่ยมาตามธีมที่เราคุยกันมาตลอด 2ปีแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ยังเป็น Mega Trend ต่อไป
ใช่ครับ
นะครับได้เห็นการใช้ดิจิทัลเข้ามานะฮะเข้ามาในชีวิตมากขึ้นสมัยนี้เถ้าแก่ก็จับตังค์น้อยลงนะ
ครับ อืม ครับ
เป็นการโอนหมดเลยนะ
ครับ
รวมไปถึงในส่วนของการที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยโควิด -19 ด้วยคือทำลายมันไปตรวจสอบมัน
ใช่ครับ ครับ
นะฮะโอ้เยอะมาก
ครับ
นะครับสามารถมาปรึกษาได้นะครับที่ทีมงานของคุณสานุพงศ์นะครับ เนี่ยอีกหนึ่งจุดที่อยากจะเน้นย้ำนอกเหนือจากมีผู้จัดการกองทุนแล้วเรายังมี
ครับ
analyst มาประกบอีกฮะ
ใช่ครับใช่
คือเป็นการนี้ชั่งน้ำหนักกันเหรอครับ
ครับจริงๆเราทำงานร่วมกันนะครับต้องบอกว่าพอเป็นกองทุนส่วนบุคคลต้องมี Fund Manager Fund Manager เนี่ยก็จะใช้ข้อดีของ
อา ครับ ใช่
Fund Supermart ทั้งหมดที่มีอยู่พัฒนามา10กว่าปีเนี่ยเอามาใช้ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ
ครับ อืม อืม
ข้อดีของ Fund Supermart อย่างหนึ่งก็คือ Fund Analyst
อา
นะครับคือมีคนคอยดูเรื่องกองทุนให้เป็นหลักเลยนะครับคัดเลือกกองทุนจาก1,000กองมาเหลือ100กองเอามายกให้
ครับ อืม
Fund Manager กับ Fund Analyst มาคุยกันอีกว่า 100กองเนี่ยเอาคั้นบีบๆมาเลยเอาตัวที่ดีที่สุดขึ้นมานะครับแล้วเข้ามาในพอร์ตแล้วเราก็จัดการในเรื่องของ
Manager อา ครับ อืม
Market Timing ต่างๆว่า
อืม
Fund Manager ก็ดูว่าจะควรจะลงทุนยังไงนะครับในจังหวะไหนดีเพียงแต่ว่าวิธีการของเราเนี่ยไม่ได้เพื่อการเก็งกำไรไม่ได้เพื่อ
ครับ อา
Return อย่างเดียว
ครับ
เรามองถึงต้นทุนการบริหารต้นทุนการบริหารความเสี่ยงด้วยเหมือนกันในการที่จะจับจังหวะตรงนี้นะครับ
อืม ครับกลับไปเรื่องปัจจัยเดิมก็คือความเสี่ยงของท่านนั่นแหละ
ครับใช่ครับ
รับได้มากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับ
ลองไปคุยกันเลยครับนะฮะแล้วก็จะสามารถคัดสรรในเรื่องของนโยบายการลงทุนที่เป็น tailor made สำหรับท่านได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลาในช่วงแรกขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณสานุพงศ์เป็นอย่างมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมากับทีมงานรวยหุ้นนะครับยังมีสาระดีๆครับที่จะมารับชมกันต่อครับ